ปุ่นจ้า
อ่าอยู่ใสอยู่ใสไหน
นี่จ้ามี
โอ้มันมัน
มีสาม
อ๋อ อันนี้อันนี้นี่ขายเท่าไหร่เนี่ย
ถุงละยี่สิบบาทจ้า
ถุงละยี่สิบบาทถุงละยี่สิบบาท อ๋อถุงละยี่สิบบาทอันนี้อันนี้มัน
มันม่วง
มันม่วงของมันญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ามันญี่ปุ่นท่านผู้ชมอันนี้ก็คือมันญี่ปุ่นนะอ่าทีนี้เราก็
อันนี้ก็สีพันหนึ่งสีเหลือง
อันนี้พันธุ์สีเหลืองอันนี้พันธุ์สี
ม่วง
พันธุ์สีม่วง อ๋ออันไหนไหนเราก็จะเอาถุง
อันนี้ก็จะเป็นสีส้มจ้ะ
เอามีสามมีสามถุงเหรอ
มีสามสีจ้ะ
อ๋อมีสามสีถ้างั้นท่านผู้ชมเราก็จะมีมันเราก็จะเอาสามสีนะวันนี้นะครับ เดี๋ยวนะ เอาอย่างนี้ท่านผู้ชม
ส้ม
เราไหนๆนะครับเราก็อันนี้ก็คือเป็นหลังการขายนะครับของมันญี่ปุ่นของอ่าของสวนเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวอันนี้ก็คือหลังการขายนะครับต่อจากคลิปนะครับเมื่อวานนี้นะท่านผู้ชมเราก็จะมาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้คือหลังการขายอันนี้ขายยังไงครับเนี่ย
ถุงละยี่สิบบาทค่ะ หนึ่งถุงมีหนึ่งกิโล
ถุงละยี่สิบบาทท่านผู้ชม อ่าอันนี้สีสีเหลืองมันบ่
จ้ะ
สีเหลืองเราหยิกเลยหยิกให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนี่อันนี้สีเหลืองนะครับ
จ้ะ
อันนี้สีเหลืองนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นสี
สีม่วงก็จะอยู่สีม่วง
อันนี้ก็สีม่วงนะท่านผู้ชมอันนี้มันญี่ปุ่นสีม่วง อ่ะอันนี้สีส้มอ่าเห็นไหมท่านผู้ชมอันนี้สีส้มนะครับ แล้วมีกี่สี
สามสีจ้ะ
อ๋อมีสามสีท่านผู้ชมคืออย่างนี้นะครับ อันนี้โจก็จะซื้อไป แม่ค้าปกติเราทำอะไรกินบ้างเนี่ย
ปกติทำงานช่วงโควิดหยุดงานก็เลยมาช่วยแม่ทำไร่มันญี่ปุ่น
หมายถึงเราเอาเนี้ย เอาเอาไปนึ่งหรือเอาไปย่าง
เอาไปนึ่งแล้วก็ทอดค่ะ
อ๋อนึ่งกับทอดนึ่งก็ได้ท่านผู้ชมทอดก็ได้นะครับอ่า อ่าหรือแม้แต่ย่างแต่ว่าแต่ว่าที่โจเคยกินก็คือมันญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเอาไป
เอาไปเผา
ไปเผาไปเผาไปอังบนไฟนี่แหละท่านผู้ชมแล้วเป็นอะไรที่แบบอุ้ยแซ่บอีหลีสิบอกให้แล้ว
หอม
ท่านผู้ชม วันนี้นะครับโจก็จะมาพูดสักนิดหนึ่งนะครับว่า อันเนี้ยนะครับอันนี้สีสี
สีเหลือง
สีเหลืองอันนี้สีม่วงนะครับอันนี้ก็เป็นสี
มีสีส้ม
อันนี้ก็เป็นสีส้มท่านผู้ชมอันนี้เราก็จะเห็นความแตกต่างอยู่ที่ไร่มีก็มีแค่สามสี
สามสีจ้ะ
เพราะฉะนั้นสามสีท่านผู้ชมทราบไหมว่านะครับอันนี้บริการหลังการขายนะครับแต่ว่า เรานะครับหลังจากที่เราไปที่ไร่แล้วนะครับอันนี้คือหลังการขายเขาจะไปขายตามหมู่บ้าน เดี๋ยวเขาจะรีบไปท่านผู้ชมอันนี้ก็คือขายถุงละยี่สิบบาทเนาะ
จ้ะ
ถุงละยี่สิบบาทอันนี้ใส่ถุง อันนี้อันนี้นี้
จ้ะ
อันนี้อันนี้ถุงอันนี้ใช่ไหมอันนี้อันนี้อ่า
จ้ะ ครับ
ส่วนนะครับอ่าสมุนไพรชนิดนี้นะครับคือมันเทศญี่ปุ่นท่านผู้ชมถ้าหากท่านใดต้องการนะครับอารมณ์ที่ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าต้องมีพันเท่าไหร่นะขายขายขายยังไงบ้างมีเบอร์โทรศัพท์เรียบร้อย
ใช่จ้ะพ่อพ่อก็จะมีทั้งหัวมันทั้งยอดมันขายจ้ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ทั้งหัวยอดมันยาวประมาณเท่าไหร่
ประมาณ
ประมาณเอาเอาประมาณสัก
สิบ
หนึ่งไม้บรรทัดเนาะสิบสองนิ้วท่านผู้ชมก็ราคาเท่าไหร่ก็ติดต่อกันเองนะครับมีเบอร์โทรศัพท์
ใช่ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ เรียบร้อยนะครับเอาหลังการขายเราก็จะไปกันแล้วท่านผู้ชม
จ้ะ
อ่าโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ